โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเกม SLAMDUNK นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับตัวละครที่หลายคนรอคอยนะครับ ก็คือจะเป็นมากิชินอิจินะครับ point guard ของทีมไคนันนะครับ ซึ่งในวันนี้มันเป็นวันที่ 28 มกราคมนะครับ และผมคาดการณ์ว่ามากิเนี่ยน่าจะเข้าในวันที่ 3 กุมภานะครับ ซึ่งจะเป็นวันพุธแล้วก็เป็นวันที่ re-season ใหม่พอดีนะครับ ก็คือจะเปิดซีซั่น2นะครับ ก็คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเข้ามานั่นแหละนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยกอและเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่า Rune Center มันเข้ามาแล้ว ส่วนตัวผมมองว่ามันคงไม่เปิดซีซั่น2ด้วยกอและนะครับเพราะงั้นคิดว่ามากิน่าจะเข้าแน่ๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องราคาของมากินะครับเพราะงั้นก็จะข้ามเรื่องของพวก skill นู่นนี่นั่นไปเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมกันละกันนะครับ โอเคครับในส่วนแรกนะครับสำหรับมากินะครับเราก็จะมาดูที่ภาพนี้กันก่อนนะครับมากิเป็นตัวที่ต้องใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยมากิต้องใช้บัตรพรสวรรค์115ใบนะครับตกเป็นราคาประมาณ 34,500 คูปอง หรือประมาณ 34,500 เพชรนะครับแล้วก็ใช้บัตรฝึก skill ทั้งหมด 2,165 ใบนะครับถ้าจากตามตารางนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะต้องใช้สำหรับมากิที่จะต้องเล่นแบบพรสวรรค์เต็ม 100%นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่พรสวรรค์น้อยมันก็จะเป็นตัวแค่ตัวแบบตัวเท่ตัวหนึ่งเฉยๆแต่ว่าเอาไปใช้งานจริงอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ requirement มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมากิสำหรับคนที่ถามว่ามากิเนี่ยเป็นตัวที่จะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับจะเข้ามาเป็นแบบเป็นตู้สล็อตไหมผมขอยืนยันว่า มันน่าจะเป็นตู้สล็อตนะครับส่วนใครที่ดองลูกแก้วไว้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเข้าลูกแก้วแหละนะครับแต่ว่าอาจจะหลังจากตู้สล็อตประมาณสักเดือนนึงอะไรแบบนี้2อาทิตย์3อาทิตย์เดือนนึงคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับแต่คิดว่าตีเป็นประมาณ1เดือนไว้ก่อนนะครับเพราะมากิเนี่ยยังไงก็ต้องลงตู้อยู่แล้วนะครับซึ่งผมมองว่าใครที่ดองลูกแก้วไว้เนี่ยคงจะไม่ได้ใช้ในวันแรกหรอกนะครับเพราะเกมเขาคงไม่ให้ คนได้ใช้ฟรีขนาดนั้นนะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาดองมาประมาณแบบ200 200ค่าโชคดีอะไรแบบนี้ก็อยู่ดีจะมาให้ใช้ฟรีเลยอะไรแบบนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับคิดว่าน่าจะเข้าช้าอยู่แล้วสำหรับใครที่ดองลูกแก้วไว้ก็คิดว่ารอหน่อยสักเดือนนึงอะไรแบบนี้ให้คนที่เขาเติมเงินเล่นกันไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บซื้อลูกแก้วก็ยังได้อยู่นะครับ โอเคทีนี้ก็จะไปดูในเรื่องของ รูปแบบนะครับว่ามันจะมาในแบบไหนบ้างนะครับผมมีภาพให้ดูแล้วกันนะครับเอาแบบ ง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ อ่ะมาดูที่ภาพนี้นะฮะมากิเนี่ย เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับมันจะมาเป็นตู้กาชานะครับจะมี2ตู้นะครับตู้แรกคือเป็นตัวของมากิเปล่าๆเป็นสมุดมากินะครับส่วนตู้ที่2เนี่ยจะเป็น trait หรือว่าคุณลักษณะของมากินะครับก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง นะครับ ราคาของมัน ตู้แรกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ให้หมุนทั้งหมด 198 ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าคุณดวงดีนะครับ ก็จะไม่ต้องหมดเยอะนะฮะ จะประมาณนั้น ก็คิดว่า rate มันน่าจะประมาณ 0.5 นะครับ 0.5 นะครับ ก็คือหมุน 200 ครั้งเนี่ยก็คือการันตีว่าได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมนับมาแล้วมันจะประมาณ 198 ครั้งนะครับ ซึ่ง 198 ครั้งเนี่ยใช้อะไรราคาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูที่ภาพนี้นะฮะ โอเค มันจะมีแพ็คออกมานะครับ ก็คือจะเป็นแพ็คที่แบบอันเนี้ยนะครับที่ผมชี้ไว้อยู่ก็จะประมาณ500 คูปองนะครับ แต่ว่าซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ ก็คือจะประมาณว่ามันจะมีทั้งหมด 10 ใบนะครับ แล้วก็ใช้เพชรซื้อ 3 ครั้งนะครับ อันนี้มันจะเป็นกล่องละ 5 ใบนะครับ แล้วก็ basic ก็คืออันนี้ฮะจำกัดการซื้อ 300 ครั้งนะครับ ครั้งละ 50 คูปองนะครับ จำกัดซื้อแค่ 300 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับผมคิดมาให้แล้ว ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้โปรโมชั่น ไม่ได้ใช้ quest ไม่ได้ใช้อะไรเลย ซื้อราคาเต็มของมันนะครับ หมุน 198 ครั้งจะใช้ทั้งหมด 9,900 คูปองนะครับ คิดเป็นเงินประมาณ 5,148 บาทสำหรับตัวเปล่านะครับ กรณีที่ใครที่แบบดวงซวยจัดๆ หมุนยังไงก็ไม่ได้ล้างตู้นะครับ 5,148 บาท อันนี้คือเป็น rate ของ Over Top Up นะครับ เพราะว่าถ้าเติมในเกมเนี่ย rate มันจะแพงนะครับ rate มันจะอยู่ที่ประมาณ0.6 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเติมผ่าน Over Top Up เนี่ย rate มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.52 นะครับ ก็จะ save เงินไปได้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะล้างตู้นะครับ แต่คิดว่าดวงคงไม่ได้ซวยขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวเปล่าเนี่ยผมคิดว่า rate มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ4,000 ถึง 4,500 นะครับ คงไม่มีใครล้างตู้กันทุกคนนะครับ ใครที่ดวงดีก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ ใครดวงดีหน่อยก็อาจจะแบบเฮ้ยหมุนรอบเดียวได้เลย ก็จะ save งบตรงนี้ไปได้เยอะนะครับ ในส่วนของตัวเปล่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตู้ที่2นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ล้างตู้ทั้งหมด 99 ครั้งนะครับ ใช้ทั้งหมด 4,950 คูปองนะครับ คิดเป็นเงินประมาณ 2,500 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับสำหรับใครที่อยากได้คุณลักษณะของมากิ อันนี้มันจะเป็นเพิ่มในส่วนของการที่แบบเวลา shoot ลง assist steal block อะไรแบบนี้มันจะเพิ่มค่า ulti มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามากิเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้ ulti ในการ combo skill นะครับ คิดว่า rune เนี้ย เป็นหนึ่งใน rune ที่จำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับมากินะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยพี่เอาตัวเปล่าไปก่อนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า rune อันเนี้ยไอ trait อันเนี้ยมันคิดว่าน่าจะมีคนมา ขายที่หลังนะครับเขาน่าจะมาเปิดขายที่หลังสำหรับ trait อันนี้นะครับ ก็ ใครที่รอได้ก็รอนะใครที่รอไม่ได้ก็จะใช้เงินประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ทีนี้พอเราได้ตัวมาแล้ว เราต้องการพรสวรรค์ 100%นะฮะสำหรับคนที่แบบมีงบเหลือ หรือว่ามีเงินเติมมีกำลังทรัพย์นะครับ เราต้องการพรสวรรค์ 100%ใช่ไหม อะไรที่เราต้องใช้บ้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอเค อ่ะ มาที่ภาพนี้นะครับ พรสวรรค์นะครับมันต้องใช้ทั้งหมด 2,165 ใบนะครับบัตรสุ่มบัตรฝึก skill เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 2,165 ใบนะครับ ซึ่งแพ็คในของไทยเนี่ยมันจะมีแพ็คนี้ครับหีบสุ่มบัตร skill นะครับก็จะมีโอกาสได้ 5 ครั้ง 1 ครั้ง 3 ครั้ง 5 ครั้งบ้างบวกขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ดวงนะแต่ว่าผมตี rate เป็นแบบว่ามึงซวยจัดๆอ่ะคือแบบสุ่มยังไงกูได้แค่ 5 ครั้งนะครับมันจะตกที่ประมาณ 33,774 คูปองนะครับ rate ในเกมจะประมาณ 0.61 นะครับ Over Top Up จะอยู่ที่ประมาณ 0.52 นะครับ Over Top Up เผื่อใครไม่รู้จะเป็นร้านเติมเงินนะครับผมเป็นร้านนี้ครับบริการเติมคูปองเกม SLAMDUNK Mobile นะครับก็จะเป็นร้านนี้นะครับสำหรับแพ็คใหญ่เนี่ยมันจะได้ประมาณ 5,200 คูปองหรือประมาณ 2,700 บาทนะครับซึ่งถ้าบอกว่ามาจาก Boysick Channel ก็จะมีส่วนลดนิดหน่อยนะครับก็ลองคุยกับร้านเขาดูว่าจะลดได้เท่าไหร่ถ้าเติมเยอะนะครับคิดว่าเขาน่าจะลดให้อยู่แล้วสำหรับคนเติมเยอะนะครับจะเป็นประมาณนี้ก็ตีเป็นเงินง่ายๆนะครับบัตรฝึก skill 17,562 บาทนะครับสำหรับคนที่ดวงซวยจัดๆซึ่งผมมองว่า ไอ้บัตรฝึก skill เนี่ยหลายคนน่าจะดองไว้อยู่แล้วนะครับก็จะ save งบตรงนี้ไปได้เยอะมากๆนะครับก็คิดว่ามีคนดองไว้อยู่แล้วแหละนะครับหรือไม่ก็ทำ quest เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นคือมันใช้ไม่ถึงหรอกแต่อันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆว่าถ้ามาจากศูนย์เลยเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าคุณไม่มีดวงเลยเนี่ยคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ โอเคว่าจะ rate ประมาณนี้สำหรับหีบสุ่มบัตร skill นะครับใครที่ต้องการพรสวรรค์แบบเต็มร้อยเอามาก่อนเท่ก่อนเก่งก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของบัตรพรสวรรค์ของมากินะครับต้องใช้ทั้งหมด115ใบนะครับซึ่งอันนี้คิดว่าไม่มีใครน่าจะดองได้นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยครับ สำหรับบัตรพรสวรรค์เนี่ยจะอยู่ที่ราคา300คูปองต่อ1ใบนะครับกรณีที่ไม่ได้ใช้โปรโมชั่นอะไรเลยนะครับกรณีที่ไม่ใช้อะไรเลยนะฮะจะอยู่ที่ราคาประมาณนี้ซึ่งมันจะมีโปรโมชั่นของมันมาอยู่แล้วนะครับอาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งซื้อได้เท่านี้ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้อาจจะต้องไปดูในเกมเอาอีกทีนึงนะครับสำหรับอันนี้จะอยู่ที่ราคา300คูปองนะครับเฉพาะบัตรพรสวรรค์เนี่ยจะต้องใช้เงินทั้งหมด 17,940 บาท นะครับในกรณีที่คุณซื้อแบบเต็มๆโดยที่ไม่ได้ทำ quest ไม่ได้ใช้โปรโมชั่นไม่ได้ใช้โปรโมชั่นคุ้มสุดคุ้ม 400% อะไรแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วในเกมเนี่ยมันจะมีโปรมาให้อยู่แล้วก็จะ save งบในส่วนนี้ไปได้มากนะครับ ใครที่ใช้โปรก็นั่นแหละฮะก็จะถูกลงนะครับคงจะไม่ได้เป็นราคานี้หรอกนะครับแต่อันนี้ผมตี rate มาให้คร่าวๆว่าถ้า เราแบบเฮ้ยเรามาแบบเรารวยเว้ยเราไม่ต้องใช้โปรอะไรเลยมันจะอยู่ที่ประมาณ 17,900 นะครับสำหรับบัตรพรสวรรค์ โอเคครับก็มาดูสรุปภาพต่อไปนะครับมากินะครับก็จะสรุปว่าทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวเปล่าเนี่ย ตีเป็น rate แบบซวยสุด 5,148 บาทนะครับบัตรพรสวรรค์แบบ 100% นะครับ 17,940 บาทนะครับบัตรฝึก skill กรณีที่คุณไม่เคยดองอะไรเลยนะครับ 17,562 บาทแล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่ม option ให้มากิมันเก่งโคตรๆนะครับลักษณะของมากิ ราคาเหมาตู้จะอยู่ที่ 2,574 บาทนะครับใครไม่ทันก็แนะนำให้ย้อนดูตั้งแต่แรกนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ 43,224 บาทนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วผมมองว่ามันไม่ได้ใช้เงินขนาดนั้นนะครับไม่ต้องถึงขนาด 40,000 บาทคิดว่าพรสวรรค์ 100% เนี่ย ในวันแรกผมเดานะผมเดาว่าสำหรับใครที่แบบดองการ์ดไว้บ้างนู่นนี่นั่นบ้างหรือว่าเติมคูณ2ไว้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเติมคูณ2เนี่ยมันก็จะ save งบไปได้เยอะคิดว่ามากิเนี่ย ถ้ารวมพวกคูณ2โปรโมชั่นอะไรแล้วเนี่ย พรสวรรค์เต็ม 100% ในวันแรกน่าจะอยู่ที่ ประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาทน่าจะอยู่ที่ราวๆนี้ไม่น่าเกินนี้ครับหรืออย่างแบบ ทั่วไปก็น่าจะอยู่ที่ไม่เกิน 20,000 นะครับสำหรับวันแรกก็ใครที่มีงบก็คิดว่าน่าจะพอซื้อไหวนะใครไม่มีงบก็ค่อยๆทำไปสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับมากินะครับ ในส่วนของคนที่งบน้อยหรือว่าสายฟรีหรือว่าสายดอง สายดองพวกเพชรอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่าดองลูกแก้วอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่ามากิเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะฮะยังไงก็มาแน่ๆแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยอาจจะประมาณเดือนนึงนะครับใครที่แบบเป็นสายดองก็ลองไปย้อนดูว่าเอ้ยเซนโดมาวันแรกวันไหนฟูจิมะมาวันแรกวันไหนนะครับแล้วมันเอามาลง ตู้หมุนอันนี้เมื่อไหร่นะครับหรือว่าเป็นตู้ลูกแก้วเนี่ยเมื่อไหร่นะครับวงล้อนะครับก็ลองประเมินดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะ save งบนะฮะก็แนะนำว่าไม่ต้อง day one นี่คือไม่ต้องแบบพรสวรรค์ 100% ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีอีเวนต์มี quest มีอะไรมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นสำหรับมากิมาเยอะมากมายแน่นอนนะครับก็คิดว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบเอ้ยวันแรกกูต้องเอาเลยว่า 100% เท่สุดๆอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เอาจริงแล้วถ้าว่ากันเรื่องของพรสวรรค์ของมันเนี่ย อันที่จำเป็นจริงๆก็จะมีแค่ส่วนหนึ่งนะผมมองว่าสักประมาณสัก 60-70% ของพรสวรรค์มันเนี่ยก็น่าจะพอเล่นแล้วนะครับพวก steal อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะประมาณนี้ก็จะสรุปราคาคร่าวๆสำหรับมากิประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลใดผิดพลาดไปหรือว่าขาดตกหล่นไปยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้ามันเข้าไทยจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนึงแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นราคาประเมินคร่าวๆสำหรับมากิว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างมีการ์ดอะไรต้องเตรียมเงินต้องเตรียมเท่าไหร่อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมครับอันนี้เรื่องสำคัญนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะเติมเงิน Slam Dunk นะครับ Over Top Up ครับบริการเติมคูปองเกม Slamdunk Mobile นะครับสำหรับร้านนี้ก็อาจจะช่วยคุณไม่ต้องเสียเงินถึง 20,000 30,000 นะครับอาจจะเหลือสัก 15,000 อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยคร่าวๆประมาณนี้นะครับอาจจะแบบติดขัดอะไรบ้างเพราะว่าไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครมีคำแนะนำก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ